เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่ผม ชื่อช่องว่า เดี๋ยวชื่อช่องตัวเองไม่ได้ ไททันนะครับตามชื่อผมเลยผมชื่อว่าไททันนั่นเองนะครับวันนี้ผมมาเล่น Roblox แล้ววันนี้ผมมาอยู่ใน map Dead Rail รางตายนะครับผมซึ่ง ผมบอกก่อนนะ เล่นครั้งแรกนะครับผมอย่าเอาอะไรกับมันมากเล่นครั้งแรกอย่าเอาอะไรกับไอ้ตั้นคนนี้มากนะครับผมเล่นครั้งแรกก็ ไม่รู้มันเล่นยังไงนะครับ โอเคผมก็รอคนนี้ละกันนะ ผมจะเล่นคนเดียวนะครับเล่นคนเดียวเล่นคนเดียว 5 4 3 2 1โอเค โอเคครับโอเคครับพอครับไปครับเข้ายังไงเอ่ย เข้ายังไงเอ่ย พี่มันเข้ายังไงพี่ อ๋อพี่ผมไม่เจอเข้านี้ เอ้าต้องเยินไปใหม่แยะ เอาหนูได้ปะ เนี่ยเอาเนี้ย ผู้เล่นหนึ่งครับ สร้างครับผู้เล่นหนึ่งพอครับนี่ เป็นไงเป็นครับเขาเรียกว่าเรียนรู้เร็วนะเรียนรู้จากแมปอื่นๆครับผมเพราะ ผมก็เล่น Roblox มา นานอยู่นะครับ ไม่ใช่นานหรอก ก็เล่นมาแบบประมาณปีหนึ่งนะครับ ปีเรียกยังไม่รู้เลยครับโอเค เรียบร้อย น่าจะปีหนึ่งแล้วแหละครับ ก็เรียนรู้จากแบบอื่นๆเอานะครับ อ๋อ อะไรอ่ะ นี่ไงครับ Dead Rail อันนี้เหมือนจะเป็นรถไฟนะครับ Rail แปลว่ารางรถไฟนะครับ Trading Post Trading แลกเปลี่ยนเหรอ เฮ้ยทอง
ว้าว
บาร์ทองคำมีคุณค่า ทำไงอะ ลาก อ๋อนี่ลากไปที่โต๊ะใช่ปะ อันนี้นี่ใส่โต๊ะนี่เหรอ อ๋อเอาทองมาขายแล้วจะได้ตังค์ครับ50 ดอลลาร์นะ เก็บ เย้ ผมได้ตังค์มา50 ดอลลาร์แล้วทุกคน อันนี้เหมือนเป็น gunsmith ขายปืนหรือเปล่าวะ ทำไมเมื่อกี้ผมขึ้นไปข้างบนได้ อ๋อบัก อ๋อนี่เป็นปืนอันนี้ครับกระสุน ยังทำตาม quest ก่อนนะครับทำ quest ก่อน ไหนเอ่ย ซื้อถ่านหิน ถ่านหินเหรอ นี่เหรอ20 ดอล ซื้อเลย เหลือ50อ๋ ลากปะลากยังไง นี่ลากโอเคครับลากไปใส่ก่อน ลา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  เอ้า คือเราอยู่ไกลมันไม่ได้ใช่ไหม ต้องลากครับลากเพิ่ม โอเคต้องให้มันอยู่ข้างหน้าไว้อ๋อ ต้องให้มันอยู่ข้างหน้าแบบนี้ครับถือว่าจะว่าน่าจะถึงนะ นี่แบบนี้ เป็นยังไง เรียนรู้ครับเรียนรู้ โอเค เนี่ย ก็ง่ายๆปะ ก็ไม่ได้เห็นยากอะไรนะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับนะเห็นไหมไฟติดละ เนี่ยไฟเปิดแล้ว ทำไงต่อเอ่ย ก็ง่ายๆป่ะเกมเนี้ย ก็แค่ขับรถไฟป่ะ ลองขับดูลองขับดู ขับไงอะ ตอนนี้เวลาเที่ยง ขับยังไงเอ่ย ขับเลยปะ อ๋อนี่ขับแล้วครับ กดเดินหน้าไปเลยเดี๋ยว เร็วไปเร็วไป พี่ กลัวเชื้อเพลิงหมดอ่ะค่อยๆค่อยๆขับแล้วกัน เชื้อเพลิงตอนนี้ ยังอยู่ในขีดตรงกลางอยู่นะครับ รถเร็วมากอะเชื้อเพลิงอะ ว่าค่อยๆขับดีกว่าครับเราไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้เพราะมันเดินเร็วอยู่นะแค่เนี้ย เฮ้ยผมเจอบ้านครับเดี๋ยว ลงก่อนลงก่อน บ้านไฟไหม้ฮะ ผมขอลงไปดูก่อนนะ อารมณ์คล้ายๆแบบเกม A Dusty Trip ปะ ใช่ไหมเป็นเกมแบบเดินทางแบบทะเลทรายก็เอ้ยพี่ไอ้ซอมบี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 ้เอ้ยเอาพวกตีได้ปะตีเอาพวกตี ตีได้ตีได้ตีได้ตี โอ้โหตายเลยฮะไม่น่ามาเลย โอ้โห รอ self revive นะครับ ฟื้นฟื้นฟื้น ไม่น่ามาเลย นะฮะ ไม่น่ามาเลย แล้วผมกลับไงอะ นั่นไง Dusty Trip นะฮะ โอเคเรียนรู้แล้วโอเคผมรู้แล้วต้องทำยังไง ซื้อของผมว่าผมต้องเอาเงินนั่นอะไปซื้อปืนด้วยใช่ไหม ผมต้องมาซื้อปืนมายิงซอมบี้ครับทุกคน ผมจะได้แบบเอาชีวิตรอดแล้วแบบถ้าผมยิงซอมบี้ผมยังไม่เคยเข้าไปในบ้านนั้นเลยถ้าผมยิงซอมบี้เนี่ยอาจจะมีของก็ได้นะของในบ้านอะใช่ไหม อาจจะมีของแรในบ้านก็ได้ นะฮะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบอีกรอบเมื่อกี้เราเพิ่งเป็น นะ โอเคไปก่อนไปก่อน โอเคขายของขายของขายเลยโอเคมาขอบคุณจ้าโอเค5 ดอลลาร์ผมขอซื้อปืนก่อน ปืนราคาเท่าไหร่เอ่ย35 ดอล อันนี้ราคา50 15มันก็จะเป็น65 65ซื้ออีก20ไม่พอครับมันต้องใช้85ถ้าผมซื้ออันนี้35แต่ซื้ออันนี้15กลายเป็น50 บาทผมซื้อถ่านหินอีก20หมดตัว หมดตัวและใจเลย โอเค กระเด็นไปนู่นแล้วนะครับ เก็บ ได้กระสุนมาแล้วทุกคน ตั้ง มันบั๊กมันบั๊ก มันบั๊กมันบั๊กมันบั๊กทุกคนมันบั๊ก มันบั๊กมันบั๊กมันบั๊กวายตายเลย ตายเลย ผมยิงได้แล้วยิงได้แล้วผมยิงได้แล้ว โอเค โอ้โอ้ โอ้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 ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้โอ้โอ้นี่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 โอ้ โอเคนะครับผมใครที่อยากดูต่อนะ เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกนะครับผมจะไม่ลงบ้านละ ผมจะไปเรื่อยๆเลยครับเพราะผมมาดูในบ้านแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไร เพราะฉะนั้นนะครับใครอยากดูอีกนะครับกดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ โอเค บายบายทุกคน ครับ